ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็มาดูชมกันแบบง่ายๆนะครับผมง่ายๆเรียบๆไม่มีอะไรมากมายครับผมอันนี้ก็ เป็นกำแพงนะอันนี้เป็นกำแพงที่เกิดจากการเพาะเมล็ดอันนี้ ก็เอามาปลูกมาดัดมาแต่งเอา ประมาณนี้แหละก็ไว้ดูให้ดูเก๋ๆก็แล้วกันเพิ่มความเก๋ของไก่เข้าไป อันนี้เป็นกำแพงอันนี้ กำแพงเศรษฐี ผมตัดกิ่งไปสามกิ่งไปเสียบในฤดูฝนนะเร่งเสียบมากเกินไปไหมไม่รู้นะทำให้กิ่งเน่าทั้งสามกิ่งเลยเสียของมากเลย แต่กำแพงต้นนี้อันนี้ผมซื้อมานะอันนี้ผมซื้อขอซื้อจาก คุณพี่มา แต่ว่าต้นโอ้โหอันนี้ขายไม่ได้หรอก ต้นไม่โตเท่าไหร่นะก็แพงมากซื้อมาแพงมากยังไงก็ขายไม่ได้เพราะซื้อมาแพง อันนี้ซื้อมา1,000เลยนะเนี่ยแพงมาก ก็ขายไม่ได้เพราะแพงเกินไปนะที่จะขายก็เอาไว้ดูเล่นตัวเองแล้วกันครับผมเพราะผมทำเองเน่าแล้วเดี๋ยวทำใหม่ก็แล้วกันของตัวเองที่จะขายได้นี้ซื้อมาขายไม่ได้แพงไป อันนี้ก็มาปลูกแบบเก๋ๆเก๋ไก๋นะก็อันนี้ก็เป็น อิมงคลทั้งสองต้นนั่นแหละนะก็ อันนี้ก็ อ้วนมันจะอ้วนนะไม้ตระกูลอันนี้มันจะกุลยักษ์จะอ้วนหน่อย อันนี้เน่าตัดไป ยอดเน่าช่วงหน้าฝนยอดเน่านะระวังด้วยแล้วก็อย่าไปตัดแต่งอะไรมากมาย ก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับผมช่วงฤดูฝนนะ เราก็แค่ดูนะดูไว้ก่อนนั่นแหละอย่าเพิ่งไม่เปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรนะไม่ต้องทำอะไรหรอกปลูกแล้วก็ปลูกไว้อย่างนั้นแหละ เราทำเอาตอนหมดฝนก็ทำเอาแล้วต้นนี้อันนี้เปียกน้ำนะฝนตกแรงมากอันนี้จะเป็นดอกที่สวยนะอันนี้ตัวคุณดอกที่สวย ตัวนี้จะดอกสวยนะตัวนี้เป็นไม้ดอกสวย อันนี้มานำเสนอว่าสามต้นนี้นะอันนี้ดอกชั้นเดียวนะแต่ต้นดอกชั้นเดียวอาจจะเป็นไม้ยังไม่โตมากเท่าไหร่นะแต่ว่า250นะเพราะสองต้นนี้ดอกสวยนะอันนี้สามต้น250เผื่อไหนสนใจวันจันทร์ส่งได้เพราะวันนี้ฝนตกส่งไม่ได้ครับผม อันนี้เพชรบรรณาอันนี้เป็นไม้ที่อมตะนะเพชรบรรณาจะเป็นไม้อมตะและสามารถที่แตกความได้ตัวเองแตกความได้เก่งถ้าเรามาตัดแต่งกิ่งก็จะแตกความมาเองเรื่อยๆหรือเราจะตัดแต่งกิ่งหรือดัดยังไงได้หมดนะเพชรบรรณาไม่ใช่ว่ามาแต่งกิ่งไม่ได้นะแต่งกิ่งได้นะตัดแต่งกิ่งได้หมดนะครับผมตัดแต่งกิ่งได้หมด อันนี้ก็เช่นกันอันนี้ตกคู่ละ450 บาทนะอันนี้แพงหน่อยแพงหน่อย450 บาทแพงหน่อย ของดีต้องแพงหน่อยจะโตช้าหน่อยนะของดีของแท้จะโตช้าหน่อยแต่ว่าความสวยไม่ต้องพูดถึงในอนาคตเป็นไม้ที่รอนานหน่อย ว่าจะทำงานว่าจะเสียบไม้ จะบาควรไม่ใช่จะบาควรฝนตกอันนี้ก็ขอบคุณทางการจนบุรีมากนะครับผมขอบคุณท่านมากๆพอได้ให้เจ้าเนี่ยได้ค่าขนมมันบ้าง ขอบคุณมากครับอันนี้เป็นแดงนะต้นใหญ่นะแต่ว่าไม้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่แต่งกิ่งไป ก็ไม้แต่ว่าโคนใหญ่มาก แดงดอกซ้อนนะตัวนี้แดงดอกซ้อนท่านไหนจะเอา450 บาทมา450 บาทผมส่งตัวนี้ก็เป็นแดงอีกแบบหนึ่งเป็นแดงกุหลาบนะตัวนี้280 บาทหากท่านไหนสนใจจะเอาไปเลี้ยงแต่ตัวนี้เป็นเพชรบรรณาอันนี้ปัญหาคือผมไม่ค่อยได้ส่งไม้ใหญ่นะ ก็พอจะมีกล่องใส่อันนี้สิอันนี้500นะเพชรบรรณาตัวนี้500อันนี้ไม้ใหญ่500เผื่อชอบนะเอามานำส่วนให้ดู ก็ช่วงนี้ก็ผมทักหาคุณพี่ทุกท่านนะที่นานๆนะครับผมนานๆไม่ค่อยได้ทักหาก็ วันนี้รู้สึกเงาเงาเงียบก็ทักหาเห็นไหมคุณพี่ก็ทักกลับมาขอบคุณคุณพี่ทุกท่านด้วยขอบคุณคุณพ่อด้วยที่โทรเข้ามาแล้วก็ขอบคุณ คุณป้าด้วยคุณน้าด้วย คุณยายด้วยทุกท่านด้วยขอบคุณน้องๆพี่ๆด้วย ก็มีสายโทรเข้ามาด้วยขอบคุณในวันนี้ขอบคุณมาก อันนี้ก็มีคุณพี่อะไรเนี่ย สติ๊กเกอร์ให้นะขอบคุณนะขอบคุณขอบคุณมากเลย ก็มาแค่นี้ อันนี้มานำเสนออันนึงที่พัฒนานำแต่พิจารณาคู่ละ450 บาทนะ อันนี้สามตัวนี้250 บาทนะครับผมสามตัวนี้แต่ว่าอันนี้เปียกส่งไม่ได้ต้องส่งวันจันทร์ ก็โชคดีวันนี้ ได้ขายชุดหนึ่ง <laughs> พอได้ค่ากับข้าวไป รอดตายนะครับจะไม่กัดอะไรแล้วลูกนะ มันกัดไม่ได้ลูกพ่อจะทำงานอยู่ลูก นะอย่าไปกัดลูกอ๋ออันนี้เป็นไม้ที่ยังไม่เสียบนะตัวแบบนี้นะอันนี้เป็นตัวอันนี้อยู่ในกระถางเรียกมาขึ้นกระถางเพิ่มกระถางขึ้นไป ไม่รู้จะโอเคไหมไม่น่าจะ บวมน้ำอยู่นอกไม่ต้องหรอก นี่ยังไงดูแน่นๆอยู่นะ ก็เป็นไม้ธรรมดานะแบบนี้นะ แบบนี้นะ เดี๋ยวว่าท่านไหนเอาก็โอเคนะก็โอเคใช้ได้แหละสี่ต้นนี้200แต่ว่าส่งได้วันจันทร์เพราะไม้เปียก นี่สี่ต้นนี้200นะหากคนจะ เบาจ๋าไม่กัดทำไมลูกมันไม่กัดของพ่อทำไมไหนนะโอ้ยออกมานี่มานี่มานี่ลูกมานี่มานี่มานี่อย่าไปกัดอย่าไปกัดของพ่อ ก็ขอบคุณครับผมที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากขอบคุณที่สุดฝนหยุดตกนะครับผมก็เลยเริ่มทำงานต่อ ขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมอ๋ออันนี้เราเสียบแบบหูก็ได้นะ <laughs> ตามที่เราถนัดใจ แต่ที่เราชอบใจแต่ว่าอันนี้มันขายไม่ได้นะอันนี้แพงมากเลยอันนี้ผมซื้อมาแพงมาก ผมซื้อมาดูตัวอย่างว่ากำแพงที่สวนอื่นจะสวยไหมนะเอามาดูเปรียบเทียบของตัวเองก็ของเองดันไปเสียบเน่านะไปผ่าที่แบบนี้แหละ ฝนตกทุกวันทุกวัน แหมอันนี้ ไม่อยากพูดนะทั้งสามกิ่งเลยที่มีเน่าหมด เร่งอยากได้เงินนั่นแหละอยากได้เงิน ก็เลยทำให้ไม้เน่า โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณสวัสดีครับ